ค่ะก็ขอนอบน้อมแต่คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง น้อมกราบพระคุณเจ้าพร้อมๆกันค่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ ทรงบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาคุณ ทรงสงสารสั่งสอนเวไนยนิกรทุกถ้วนหน้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมถวายอภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ พระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสัจธรรมอันประเสริฐ ต่อการพิสูจน์ทุกกาลทุกสมัย เป็นนิยานิกธรรม สามารถน้อมนำผู้ประพฤติให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขได้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายนมัสการพระธรรมอันประเสริฐนั้น สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควร ปฏิบัติชอบ เป็นพยานในพระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าปฏิบัติตามได้จริง และมีผลประเสริฐจริง เป็นศาสนทายาทสืบต่อพระพุทธศาสนา มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย นอบน้อมพระสงฆ์ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ